แต่ชั่งน้ำหนักนะรถแล่นผ่านบ่ได้
บ่ได้ขึ้น
สายเคเบิลสองเทื่อ
ขึ้นอย่างเดียวคือผีบ่ได้ข้ามไปฝั่งพุ่นบ่ครับ
บ่ได้ขาม
แม่นบ่ครับ
สุรยุทธ์มาเปิด กับพระเทพมาน่ะนะ
อ๋อ
มีที่เปิดสะพาน
พระเทพตัวครับบ่แม่นบ่ครับ
ในพระเทพกับ
พระเทพไม่เปิด
นายกก็คือสุรยุทธ์ แม่นบ่ล่ะ
อ่า
จะได้กระทักษิณแหละนะ ครับตัวนี้เขาทำทำยางประตู อ๋อที่ที่ที่ถอดได้ใช่ไหมครับ
อ่าสิบห้าเซนนะ ใช่ใช่ใช่
ตัวตัวนี้นะฮะนี่ถ้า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 มันขยายตัวมันจะเข้ามานี่ก็เลยมานี่นี่ก็เลยมาทางนี้
จากไหนถึงไหนครับ สิบห้าเซน
ครับได้ครับ
ข้างตอนนั้นแต่ท่านท่านผอบอกว่าเจ็ดเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ หน้าหน้าร้อนนะมันจะ
เรา เหรอครับ
ไม่ได้
เราปูจอยให้
อ๋อจอย
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากซ่อมถนนเสร็จผมก็จะให้มากระแทกพวกนี้ออก
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพาน
อันนี้ต้องมือขึ้นนะฮะ
ผ่านแดนนะครับ
เขาซ่อมเมื่อคืนนะนี่
มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
นี่ ฝั่งนี้เนี่ยโอเคสะอาดเพราะทำสะอาดไปแล้ว
ที่
อ๋อมันมันเป็น ห้าห้าเซนก็คือเจ็ดเซนครึ่งต่อข้าง ที่เราที่เราคุยกัน
แต่ แต่
ที่ที่ท่านประธานกาบอกเราไม่ได้มา มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ถ้าถ้าอย่างที่ท่านผอ
ตัวเลขแน่นอนไม่ได้
อยู่ใช่ที่นอนไม่ได้มันอยู่ที่อุณหภูมิ
ครับ
โอเค
อยู่ที่อุณหภูมิ
ความร้อนด้วย
ครับ
ครับคือหน้าร้อนหน้าร้อนเขาจะขยาย
จะหดครับ
จะหดเข้า
ครับใช่
ครับสรุปว่าตัวนี้ปกติดี
ปกติครับอันนี้ปกติครับมีปัญหาอะไร
ครับไม่มีปัญหาอะไร
ฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวรองรับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นเหมือนคาน ตัดจากตรงนี้ไป ผมผมอ๋อถึงว่าที่เมื่อวานยืนถามเนี่ย ทำไมมัน
ใช่ครับใช่
ก็ไม่อยู่ตรงโต
แล้วก็ บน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 น้ำนี่
มันสองสองยื่นสองยื่นมันจะเอ๋กันนะ
เท่าไหร่ พันหกร้อยเนาะ อ่าเพราะที่ที่
บนสะพานบนสะพานจากไทยถึงลาว
บนจากริมน้ำถึงริมน้ำนี่สะพานยาวประมาณ
กลางก็จะบางกว่า
จากริมน้ำ
พันหกร้อย
ก็
ฝั่งไทยถึงริมน้ำฝั่งลาว
รับน้ำหนัก
พันหกร้อยเมตร อ๋อที่รอยเสียดสีคือรอยขยับไปมา
ครับใช่
ครับ อืม
หรือถ้านี่มันถ้ามันร้อนมันก็เอ้ขยายตัวออกเนาะมันก็อันนี้ก็ ดันเข้ามาใกล้กันเหมือนเหมือนกันกับตัวนี้จะเท่ากันครับ
เหมือนรางรถไฟ
ครับ
มันจะเคลื่อนที่เท่ากันกับตัวนี้
ครับ โอ้เพราะฉะนั้นไม่ ร้อนหนาวไม่เท่ากันฉะนั้นก็สะพานก็ต้องปรับตัว นะครับยืดไป
นี่ก็จะ
วันก่อนก็ไปไลฟ์สดนะครับสะพาน ห้าท่านนะครับ ทางมุกดาหารครับ เป็นไงฮะขึ้นมาดูแล้ว
ก็
นี้เขายัง
อย่างอื่นปกติเบิร์ดมีแต่หมอนรับข้างที่มันเป็นพลาสติกเนาะ เป็นยางพลาสติกที่มันใส่ เอาสะพานวางทับนะ มันเป็นเป็น
มาดูแล้วมาดูแล้วก็เห็นแล้วก็ มา
นั่งดูไม่
มาครับพี่น้องประชาชนต้องความมั่นใจว่า ไม่ต้องตกใจ
ขอดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูตรง โอ้พี่ก็นิ่งมากเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขยับไปอีกครับ
ได้
อ่าเจอถอย
แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ เข้าไปอีกได้ไหมพี่ตรงตรง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดินหน้าไปอีกนะเดินหน้ารถนะ
มีวอลไหมพี่ อ๋อ
เบาๆนะ
มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างขวาบ่ให้เบิ่งเด้อเบิ่งเสาฟืนเสาไฟเด้อน้องเอ้ย
สภาพภายนอกถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ตรงที่เพียห้านะ ตรงที่เพียห้านะ เอ้ยเพียที่เท่าไหร่นะพี่ลืม ยี่สิบสองตัวที
ยี่สิบ ยี่สิบสองไหมครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง สภาพภายนอกเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ไป เอกเอกเอก โอเค อีกนิดนึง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  อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
เอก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 
นอกถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ตรงที่เพียห้านะ เอ้ยเพียที่เท่าไหร่นะพี่ลืม ยี่สิบสองตัวที
ยี่สิบ ยี่สิบสองไหมครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง สภาพภายนอกเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ไป เอกเอกเอก โอเค อีกนิดนึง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  อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
เอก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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพอพอก่อนพอก่อนพอ ผมขอดูจอยสักนิดนึง โอเค ได้ครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปเดินหน้าเข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับได้ โอเค โอ้สวย นะครับ เดี๋ยวสภาพภายในผมขอเป็นวิดีโอแล้วกันรูปถ่ายเนี่ยมันจะ เก็บรายละเอียดไม่ครบ อ๋อของของข้างในขออนุญาตเข้าไปข้างได้แล้วได้แล้วตรงนี้แหละ โบเรียบร้อย โอเค โอ้โหแทบจะเดี๋ยวขออนุญาตซูม ยางมัน โอ้สภาพโอเคนะผมว่าสภาพโอเค
ที่สามปีก่อนที่ที่สำรวจก็คือเขาซ่อมแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อครับอันนี้